โอเค ก็สวีดัสสวัสดีอ่ะเห็นหน้าพี่นุชซะอย่างนั้นทำยังไงล่ะนะ โอเค สวัสดีนะครับพี่นุชผมไม่รู้ว่าตั้งยังไงเนาะโอเคตอนนี้ก็ผม live stream ไปที่ YouTube ด้วยอยู่นะครับจริงๆตอนแรกก็ เอ่อมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะว่าคือกะว่าเผื่อสมาชิกเด็กๆคนไหนที่แบบ เออวันนี้แบบว่างอะไรเงี้ยแล้วเกิดแบบติดปัญหาอะไรยังไงก็เข้ามาปรึกษากันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เห็นยังไม่เข้าก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าด้วยเพราะว่านัด ไม่ได้แบบเตรียมการ อะไรอย่างนี้เนาะก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นไหนๆก็ไหนๆ live stream ไปที่ YouTube ด้วยเลยละกันนะเป็นหัวข้อที่ว่า เอ่อถ้าวันนี้เนี่ยไม่ได้ยินหรอ ไม่เจอ Ball Happiness Investor เอ่อ ก็ก็หัวข้อคืออะไรนะลืมอ๋อก็คือว่าถ้าเกิดว่าสมมติเนี่ยสถานการณ์แบบเศรษฐกิจอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนาะเออเราจะปรับตัวกันยังไงดีนะครับก็เดี๋ยวพี่นุชเอ่อระหว่างตอนนี้เนี่ยเราก็ใครที่กดเข้ามาแล้วกันเนาะในช่องทางซูมก็แจ้งให้รับทราบว่าตอนนี้ผมเดินทางอยู่ก็ถือโอกาสขออนุญาตไลฟ์ไปด้วยแล้วเดี๋ยวมาตอบคำถามให้ในช่วงท้ายอีกทีก็แล้วกันนะครับอันนี้ฟังฟังไปก่อนก็แล้วกันเนาะโอเคก็ขออนุญาตพูดไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆที่ดูทุกคนชาว Ball Happiness Investor ยังไงก็ถ้าเกิดว่าฟังแล้วเนี่ยเสียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้ใช้หูฟังที่เป็น AirPods ตัวเดียวเลยนะครับซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยผมค่อนข้างเชื่อนะว่าสภาวะอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยคุณก็รู้ดีนะว่าเศรษฐกิจทั่วโลก นะณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้สู้ดีสักเท่าไหร่บางคนอาจจะมองว่ามันก็ยังพอเดินได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้โกหกตัวคุณเองเนี่ยคุณก็จะรู้ดีนะครับว่า เทียบกับตอนโควิดก่อนโควิดแล้วกันเนาะ สภาวะในปัจจุบันตอนนี้กับก่อนโควิดเนี่ยตอนนี้เนี่ยถือว่ามันค่อนข้างตึงๆนะที่สำคัญเลยเนี่ยปัญหาใหญ่ที่สำคัญมากมันเป็นเรื่องของภาระหนี้สินนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าแล้วภาระหนี้สินมันมีผลอะไรยังไงเนาะหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่อยากจะบอกก็คือว่าคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่าวันนี้เนี่ยในระบบการเงินเราปัจจุบันนี้นะครับเราขับเคลื่อนกันด้วยคำว่า จี ดี พี ซึ่งพอเราพูดถึงคำว่า จี ดี พี เนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับภาครัฐภาคเอกชนในการใช้จ่ายต่างๆหรือแม้กระทั่งประชาชนเองก็ตามทีนะซึ่งนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันจะขับเคลื่อนจาก การใช้จ่ายเป็นหลักไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้หรือคุณจะจ่ายแบบจากเงินเดือนจากอะไรก็ตามทีซึ่งวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเศรษฐกิจมันไม่ค่อยขับเคลื่อนเหมือนเดิมเพราะว่าคนไม่ค่อยไม่ค่อยใช้จ่ายเหมือนเดิมแต่ประกอบกับสถานการณ์ที่แบบมันมีสงครามเกิดขึ้นความไม่แน่นอนเกิดขึ้นผู้คนหลายๆคนต่างก็รู้สึกกลัวหรือกังวลทำให้มันแบบว่าลดการใช้จ่ายลงนะครับจุดตรงนี้เนี่ยถ้าถามผมว่ามันมีวิธีแก้ไหมเนี่ยโอ้มันต้องไปแก้ตามที่โครงสร้างเลยนะเพราะว่าวันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วย จี ดี พี คือการขับเคลื่อนด้วยค่าใช้จ่ายแล้วมาสะท้อนว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีมันเป็นอะไรที่อาจจะไม่ได้ make sense สักเท่าไหร่ เออมันไม่ได้สะท้อนว่าคนแต่ละคนจริงๆแล้วเนี่ยเขามั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหนเท่านี้จะบอกว่าใช้จ่ายได้เยอะเท่ากับมั่งคั่งร่ำรวยมันก็ส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ยไป เออวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าด้วยสภาวะตอนนี้คุณรู้สึกแบบตึงๆมือในชีวิตอยู่วันนี้ก็คงบอกได้แค่คำเดียวนะครับว่าถ้าเศรษฐกิจในชีวิตในโลกของคุณปัจจุบันเนี่ยมันไม่สู้ดี ก็ผมมีไอเดียแค่ในลักษณะที่คุณอาจจะต้องเอาไปปรับใช้นะแต่ว่ามันจะช่วยคุณได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่การลงมือทำของตัวคุณ นะครับอันดับแรกเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าปกติเนี่ย การที่คุณจะสามารถมีเงินใช้จ่ายขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ทำให้ชีวิตของคุณมันไม่รู้สึกลำบากหรือตึงมือจนเกินไปเนี่ยมันผูกกับเรื่องของรายได้ นะครับอันนี้เรายังไม่นับว่าเออคุณจะประหยัดค่าใช้จ่ายหรืออะไรยังไงอันนี้ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วแต่ถ้ามันผูกกับเรื่องของรายได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือพอเรามีรายได้เยอะมันก็แปลว่าคุณก็จะมีความสามารถในการที่จะแบบว่าสามารถใช้จ่ายได้เยอะหรือน้อยอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเนาะแล้วถ้าเราพูดถึงในแง่ของรายได้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ในรายได้ที่ผมรู้จักจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบใหญ่ๆรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า active income นะครับ active income active income คือหมายความว่ารายได้ที่เกิดจากการที่ตัวของคุณเนี่ยต้อง active นะครับก็คือทำงานนะใช้แรงใช้เวลาของคุณเพื่อให้ได้เงินมานะครับอันนี้คือ active income รูปแบบที่สองเนี่ยคือ passive income นะครับ passive income เนี่ยมันคือรายได้จากรูปแบบที่ จาก active ตรงที่ว่า active คือคุณใช้แรงใช้เวลาของคุณ passive คือจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะไม่จำเป็นต้องใช้แล้วหลายต่อหลายครั้งมันอาจจะมาจากรูปแบบของการลงทุนในทรัพย์สินต่างๆด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนในวันนี้เนี่ยคือมันต่างกันนะ ในสภาวะที่ตอนนี้เศรษฐกิจอาจจะตึงและผู้คนอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยเพราะปัญหาคือรายได้เนี่ยมันเริ่มหด นะครับค่าใช้จ่ายมันบวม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 มากขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยมันทำให้สัดส่วนระหว่างรายได้กับส่วนของค่าใช้จ่ายมันเริ่มไม่ balance กันไม่สามารถที่จะ รู้สึกปลอดภัยในการใช้จ่ายนะครับซึ่งส่วนใหญ่คนที่รู้สึกอย่างนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับข้อหนึ่งนะครับว่ามันเกิดจากการที่รายได้ในชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นรูปแบบแรก ส่วน วนใหญ่นั่นคือเป็นรูป active income นะครับพอมันเป็นรูปของ active income คือหมายความว่าคุณต้องใช้แรงใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินปัญหาที่สำคัญคือถ้าคุณมีค่าใช้จ่ายเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถมีหนี้สินต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณก็จะพบเจอว่ารายได้จากการทำงานของคุณเงินเดือนออกปุ๊บคุณจะต้องจ่ายให้กับค่าใช้จ่ายเหล่านี้กันไปก่อนนะครับตอนนี้เสียงชัดใช่ไหมพอได้อยู่นะ เสียงชัดอยู่ใช่ไหมพูดมาตั้งนานพี่นุชเสียงชัดไหมไม่แน่ใจโอเคขอบคุณมากครับพี่นุชเนาะเออไม่รู้จะถามใครนะก็พูดไปเรื่อยก็ขออภัยนะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีเครื่องมอนิเตอร์นะครับก็หนึ่งจุดเนี่ยเมื่อกี้บอกว่ารายได้เนี่ยคือมัน โตไม่เท่ากับรายจ่ายนะครับในขณะที่การใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยคุณก็มีภาระค่าใช้จ่ายที่มันเดิมมันก็ตึงอยู่แล้วแต่รายได้มันอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือว่าเพิ่มน้อยนะครับมันก็เลยอาจจะค่อนข้างส่งผลให้หลายต่อหลายคนที่รู้สึกกลัวหรือรู้สึกว่าเศรษฐกิจที่บ้านหรือครอบครัวคุณมันไม่ค่อยดีถ้าภาพสั่นขออภัยกันด้วยนะพอดีเดินทางบนรถไฟฟ้าอยู่นะก็มันก็จะตึงมือกันไปนะดังนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะครับ คนที่จะรู้สึกว่าเศรษฐกิจของเขาไม่ตึงมากจนเกินไปในสภาวะนี้เนี่ยก็คือหนึ่งเขายังหาช่องทางรายได้ได้เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวนะพี่นุชพิมพ์บอกว่าอะไร นะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวนะไม่สั่นมากหรอ ไม่ชัดมากแต่พอฟังได้โอเคก็ขอบคุณมากครับเพราะว่าทุกทีจะใช้ไมค์นะอ่าทุกทีจะใช้ไมค์แต่ว่าวันนี้ก็แอปพอดล้วนๆเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ คนกลุ่มแรกคือจะเป็นคนที่ยังสามารถหารายได้ active income ได้มากขึ้น เดิมเขาอาจจะมีรายได้ปกติอยู่แล้วแต่เขายังสามารถเพิ่มในส่วนของ active income เกิดขึ้นได้เขาก็จะไม่ได้รู้สึกตึงมือมากจนเกินไปนะครับแต่มีคนเพิ่มเข้ามาก็กดจองเข้าไปนะแล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยที่ผมมองนะว่าเขาจะรู้สึกว่าไม่ค่อยตึงมือมากสักเท่าไหร่นะก็คือ เดี๋ยวนะทำไมภาพมันเป็น ไม่เป็นไม่เป็นหน้าผมวะ ไปเทคโนโลยีซะด้วยสิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เออมันไม่เป็นหน้าผมวะมันเป็นหน้าพี่นุชไปละ โอเคมากลับมาที่เดิม แล้ว มันพอรับพี่วิทย์เข้ามาปุ๊บ เออเกิดอะไรขึ้นวะ ต้องดีดพี่วิทย์ออกไปมันเนี่ย งง ก็ ไม่แน่ใจว่ะ ค่อยใช้ซูมจากมือถือเท่าไหร่นะครับ อืมมันไม่เห็นหน้าผม เดี๋ยวนะมีสปอตไลท์ได้ไหมขออภัยนะครับโดยเฉพาะเอ่อ ช่องทาง YouTube นะเอาเป็นว่าฟังเสียงผมเป็นหลักไปก่อนแล้วก็แล้วกันนะแล้วเอาไอเดียไปใช้กันดู กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือน่าจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นแบบรายได้ในรูปของ passive income ซึ่งกลุ่มของ passive income เนี่ยผมมองภาพนี้ คนกลุ่มนี้เวลาที่เขาได้ passive income ถ้าเขาไม่ดันรายจ่ายของเขาจนเกินตัวนะเขาก็จะไม่ค่อยมีประเด็นอะไรของเขาหรอกโดยเฉพาะในสภาวะที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็เลยอยากจะบอกว่าตอนนี้มันมีความเป็นไปได้อยู่เพียงแค่สองรูปแบบที่ผมมองเห็น คือหนึ่ง คุณสามารถสร้าง active income เพิ่มเติมถ้าวันนี้เนี่ยรายได้กับรายจ่ายของคุณมันไม่ balance กันนะครับเออมันมันเหมือนไป pin เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ เอ่อสปอตไลท์ อะไรนะ pin อ๋อโอเคเห็นหน้าผมแล้วโอเค อ่ะก็ถ้าพี่นุชพี่วิทย์เห็นหน้าผมเป็นหลักนะก็ฝากพิมพ์แชทเข้ามาแล้วกันนะว่าเห็นผมเนาะ ไอ้ก็โอเคอันนี้ผม low-tech นิดนึงนะต้องต่อไปก็ดูวิวสวยๆกันไปแล้วกันนะระหว่างรอโอเคก็สภาวะปัจจุบันตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าถ้าคุณมีความสามารถในการสร้าง active income โอเคขอบคุณมากครับพี่วิทย์เออมันก็จะเป็นหนึ่งสิ่งที่จะช่วยให้เพดานระหว่างรายได้กับรายจ่ายที่คุณมีอยู่เนี่ยมันมันขยับหรือว่ากว้างขึ้นแล้วสุดท้ายเนี่ยความตึงมือที่คุณอาจจะรู้สึกเออมันก็จะน้อยลงนะครับเห็นหน้าโพสต์แล้วโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่นุชพี่วิทย์เลยนะครับแต่ว่าอีก way นึงเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะทำให้มันเป็นเกมระยะยาวแล้วก็ถาวรจริงๆเนี่ยผมก็คง recommend ว่าการสร้าง passive income มันจะค่อนข้างช่วยหลายคนเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นว่า passive income ไม่มีประโยชน์โดยเฉพาะตอนที่คุณมีเรี่ยวมีแรงแต่ผม จากประสบการณ์ส่วนตัวผมแล้วกันผมจะเห็นทุกครั้งเลยเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดีโควิดเอยหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย passive income ไม่จะช่วยช่วยตอนไหนวะช่วยคุณตอนที่เศรษฐกิจไม่ดีแล้ว เออมันจะช่วยเป็นอย่างมากเลยเพราะว่ารายได้หลักจากช่องทางปกติทั่วไปของคุณก็อาจจะลดลงแต่พอคุณมี passive เออสุดท้ายเนี่ยบางคนเขาไม่ได้ใช้ passive income มันก็จะทำให้ตัว passive income ของเขาเนี่ยสามารถเลี้ยงชีพเขาได้ นะครับเป็นเหมือนรายได้ช่องทางที่สองนะครับถ้าเกิดว่าใครมีรายได้ ช่องทางอื่นแต่ผมก็มองว่าตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งดังนั้นเนี่ยที่สำคัญก็ลองไปดูแล้วกันเนาะคือถ้าคุณจะสร้าง passive ต้องใช้เวลาต้องใช้ไอเดียแต่ถ้าคุณจะสร้าง active ก็ลองถามตัวคุณเองดูว่าด้วยศักยภาพของคุณความสามารถของคุณคุณสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อให้มันเป็น active ในช่องทางอื่นๆกันเข้ามานะ เราลองเอาไอเดียตรงนี้ไปปรับใช้กันดูกันแล้วกันนะครับเรา ขออนุญาตให้ไอเดียสำหรับในช่องทาง YouTube Ball Happiness Investor นะแค่นี้กันกันเดี๋ยวขออนุญาต stop live stream นิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะขอคุยกับสมาชิกห้องซูมต่อนะครับโอเค bye bye นะครับไว้เจอกัน next time stop.